ปลาหวันทีวี ปลาสวรรค์ทีวี
ปลาหวันทีวี ปลาหวันทีวี
สวัสดีครับ วันนี้พบกับปลาสวรรค์ทีวีตอนที่ 33 นะครับ กลับมาอีกครั้งกับรีวิว ก็หลังจากที่อธิบายอะไรกันไป บางท่านอาจจะเบื่อก็กลับมารีวิวสักหน่อย วันนี้เห็นกล่อง CPU AMD อยู่ตรงนี้ก็เอามันออกไปก่อนนะครับ จะเป็นรีวิวเมนบอร์ดจาก Gigabyte ในรุ่น A75N USB 3 นะครับ สังเกตไหมว่ากล่องทำไมมันกล่องเล็กๆเทียบขนาดกับแรม เล็กไหม มันเป็นเมนบอร์ดขนาดมินิ itx ครับ เอาไว้ใส่พวกเคสเล็กๆ อย่างแรกมาดูกันที่หน้ากล่องกันเลย หน้ากล่องอย่างแรกก็เขียน Ultra Durable 3 2x Copper PCB ก็คือตรงนี้นะครับก็คือทองแดงเพิ่มขึ้น 2 เท่าหรือหนาขึ้น น่าจะหนาขึ้นมากกว่า เขาจะสื่อประมาณนี้ แล้วก็ Japanese Solid Capacitor นะครับ เป็น Capacitor แบบยังไงอะแบบไม่แตกอะครับ คือเวลาบอร์ดใช้นานๆปุ๊บมันเริ่มเยิ้ม ไอ้นี่ไม่ครับ อันนี้ก็ lower RDS วงเล็บ on MOSFET Ferrite Core Choke ก็เป็นเทคโนโลยีภาคจ่ายไฟของเขานะครับ ตรงนี้เขาก็เขียนว่า Vision AMD AMD Chipset เป็น A75 นะครับ P 6000 บวกด้วย 3D Mark Vantage ก็คือ benchmark ได้คะแนนเท่านี้ Dual Graphic นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูข้างกล่อง CPU Ultra Durable แล้วก็อะไรเยอะแยะ ข้างหลังก็เขียนคล้ายๆกันนะครับ ไม่มีอะไรเขาจะบอก มีอะไรอยู่บนบอร์ดบ้าง อันนี้อะไร Dual BIOS ก็เป็นธรรมดาของบอร์ด Gigabyte เขาครับ แล้วมาตรงนี้กล่อง APU ไปไหน นี่ครับ มันจะเขียนอยู่ข้างกล่อง นี่ครับ AMD Dual Graphic Ready ก็คือเอาการ์ดจอพวกนี้ครับ 3 ตัว มาใส่คู่กับการ์ดจอบนตัว APU เองแล้วเครื่องเราจะแรงขึ้น ประมาณว่า Crossfire นะครับ ซึ่ง A4 นี่นะครับ A4 กับ A6 มันจะใส่ได้ไม่เหมือนกัน A4 จะใส่ได้รุ่นเดียวก็คือ HD 6450 นะครับ แต่ A6 จะใส่ตั้งแต่ 6450 6570 6670 นะครับ อันนี้สำหรับคนที่ต้องการความแรงทางด้านกราฟิกเพิ่มเติม ต่อมามาดูกันที่ตัวบอร์ดเลยดีกว่า เพราะวันนี้เรารีวิวบอร์ดไม่ได้รีวิว CPU เปิดขึ้นมา เล็กๆ น่ารักไหมล่ะครับ บอร์ดอะไรไม่ดู เก็บไว้ก่อน มาดูของแถม ของแถมอย่างแรกเป็น แผ่น IO Shield นะครับ ก็เอาไว้ปิดหลังเคส สีไม่ลาวเหมือนรุ่นก่อนๆแล้วนะครับ ที่มีสีแดงสีอะไร อันนี้เป็นดำๆฟ้าๆผมว่าสวยกว่ารุ่นก่อน อันนี้เป็นสาย SATA นะครับ เป็นหัวตรงอันนึง หัวงออันนึงนะครับ มีให้2เส้น แผ่น driver นะครับ มีโลโก้ อะไรเนี่ย Dolby Home Theater เนี่ย มีโลโก้มาให้ไว้แปะหน้าเคสสวยๆ แต่ซึ่งมันจะใหญ่เหลือเกินนะโลโก้ คู่มือ แล้วก็ Multi Language Installation Guidebook เป็นคู่มือการประกอบครับ ซึ่งไปดูปลาสวรรค์ทีวีได้ครับ ถ้าอยากประกอบ ต่อมาก็คือกล่อง ไม่มีอะไรแล้ว มีกระดาษ ต่อมามาบอร์ดครับ ไหลมาเต็มเลย แกะเลย วิ่ง เล็กๆ น่ารัก นะครับ ไม่ใหญ่มากเทียบกับขนาดรีโมททีวีของ Samsung เล็กกว่ารีโมททีวีด้วยซ้ำครับ ก็มาดูกันเลยดีกว่าที่บอร์ดมีอะไร มาดูที่หลังบอร์ดกันเลยครับ เริ่มที่ช่อง USB 3 นะครับ 2 ช่อง DVI ตรงนี้นะครับ แปลงเป็น VGA ไม่ได้ เพราะว่า VGA จะเป็นนี่นะครับ มันจะมีขั้วตรงนี้เพิ่มขึ้นมาอีก 4 อัน ซึ่งมันเสียบไม่ลงนะครับ เสียบไปบอร์ดก็พังนะครับ HDMI เอาไว้ต่อพวกทีวีหรืออะไรจอคอมใหม่ๆ Optical Audio Out นะครับ ต่อ Home Theater แล้วก็ USB 2 2 พอร์ต eSATA USB 3 อีก 2 พอร์ต Gigabit LAN แล้วก็ Audio ครับ เป็น Analog ไมโครโฟนหูฟัง Line In หรือจะ config เป็นลำโพงหน้าลำโพงหลังอะไรก็ได้ เป็น surround ก็ได้นะครับ ต่อมา มาดูที่บนบอร์ดนะครับ บอร์ดตัวนี้ถ่ายง่ายหน่อย ไม่ล้นเฟรม มันเล็ก ตรงนี้ก็เป็น Socket CPU นะครับ เอาไว้ใส่ CPU FM1 ก็คือตัว APU เนี่ยแหละครับ APU เนี่ยกล่องแดงๆของ AMD เขาเนี่ยนะครับ ร่วงอีก <laughs> ต่อมาเป็นสล็อตแรมนะครับ 2 สล็อต เป็นทำงานแบบ Dual Channel นะครับ เพราะตรงนี้เขาเขียนอยู่ว่า Dual Channel DDR3 นี่ครับ ต่อมาก็เป็นสล็อตการ์ดจอนะครับ เป็น PCI Express X16 เสียบการ์ดจอสมัยนี้ได้ทุกตัว แล้วก็ถ้าเกิดจะทำพวก Hybrid Crossfire หรือไอที่ผมพูดไปตอนแรกว่า Dual Graphic ก็เสียบอันนี้เหมือนกัน ต่อมาเป็น SATA นะครับ มีให้มา 4 พอร์ต รวม eSATA หลังบอร์ดอีกพอร์ตหนึ่งก็เป็น 5 พอร์ตนะครับ เป็น SATA 3 ทั้งหมด ไม่ต้องกลัวไม่แรง เพราะมันแรงนะครับ ตรงนี้เป็น Heatsink ของชิปเซ็ตนะครับ A75 เราไม่ต้องไปสนใจมัน ตรงนี้เป็นภาคจ่ายไฟ CPU จำนวน 3 4 เฟส ขั้วต่อบนบอร์ดนะครับ เริ่มด้านนี้ เป็น 20บวก4 pin นะครับ ต่อไฟเข้า ตรงนี้ก็เป็นพวก front panel นะครับ ปิดเปิดเครื่อง และตรงนี้เป็น USB ตรงนี้ครับ เป็น Audio ทำหลบมุมมาแต่ไหนแต่ไรละ Gigabyte นะครับ เป็น Audio แล้วมีอะไรอีก ตรงนี้ ไฟ CPU ครับ 4 pin เป็นเลี้ยงให้เฉพาะ CPU เลยนะครับ มีเหล่งไหมนี่ขั้วต่อพัดลม มีมาให้ 2 ขั้วนะครับ เป็นของ CPU กับเคส ก็เคสเล็กๆ มันก็เล็กอย่างเงี้ยแหละครับ ไม่ต้องติดพัดลมมันอะไรมากมาย ต่อมาเดี๋ยวผมจะประกอบมันเข้าไปนะครับ น่าจะดู part ที่ 2 กันนะครับ ในเรื่องของ performance ผมจะรีวิวคู่กับ AMD A6 3650 นะครับ ถ้ามันจะโฟกัสนะครับ ความเร็ว 2.6 GHz Cache 4 Meg เป็นการ์ดจอในตัวเป็น HD 6530D นะครับ เดี๋ยวประกอบเลยประกอบเรียบร้อยแล้วครับ เล็กๆ น่ารัก สไตล์ AMD นะครับ ก็อย่างที่เห็นครับ Heatsink มันก็จะเต็มบอร์ดอยู่แล้วนะครับ แรม Corsair Vengeance อีก 2 แผง ก็หนักเอาเรื่องอยู่นะครับสำหรับบอร์ดขนาดนี้ ต่อไปไปดู performance กันใน part 2 นะครับ ซึ่งผมจะปล่อย part แรกไปก่อน part 2 เดี๋ยวถามไปที่หลัง แต่อาทิตย์นี้แน่นอน ไป